ราคาไทยมาแล้ว realme Pad แท็บเล็ต Android หน้าจอ 10.4 นิ้ว WUXGA+ มีราคาเริ่มที่ 8,990 บาท ล่าสุดทาง realme ประเทศไทยก็ได้เปิดตัว realme Pad อย่างเป็นทางการแล้วครับ โดยมีราคาอยู่ที่ 8,990 บาทครับ ส่วนสเปคจะเป็นยังไง เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ตัวเครื่องมีขนาด 246.1 คูณ 155.9 คูณ 6.9 มิลลิเมตร มีน้ำหนักอยู่ที่ 440 กรัม หน้าจอแสดงผล LCD ขนาด 10.4 นิ้ว ความละเอียด 2,400 คูณ 1,200 พิกเซล ใช้ชิปประมวลผล MediaTek Helio G80 มีแรมให้เลือก 4 กิกกับ 6 กิก ส่วนรอมมีให้เลือก 64 กิกกับ 128 กิก รองรับ Micro SD card สูงสุด1 TB บนระบบปฏิบัติการ Android 11 ให้กล้องหลังมาตัวเดียวความละเอียด8ล้านพิกเซล ส่วนกล้องหน้าความละเอียด8ล้านพิกเซลครับ มีการเชื่อมต่อ 4G LTE มี Wi-Fi Dual Band Wi-Fi Direct มี Hotspot มีลำโพง 4 ตัว Dolby Atmos มีรูหูฟัง 3.5 มิลมาให้ด้วยครับ มีให้เลือกทั้งหมด 2 สีคือ สีทอง Real Gold สีเทา Real Grey ให้แบตเตอรี่มาที่ 7,100 มิลลิแอมป์รองรับชาร์จไว 18 วัตต์อีกด้วยครับ realme Pad มีรุ่นและราคาตามนี้ครับ รุ่นแรม 4 กิก รอม 64 กิก ราคาอยู่ที่ 8,990 บาท รุ่นแรม 6 กิก รอม 118 กิก ราคาอยู่ที่ 10,990 บาท และรุ่นแรม 6 กิก รอม 118 กิก ที่รองรับ LTE ราคาอยู่ที่ 11,900 บาทครับ สนใจรายละเอียดเพิ่มเติม เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ ตอนนี้ช่อง IT FAST สมัครสมาชิกได้แล้วนะครับ ใครที่ต้องการสนับสนุนช่อง IT FAST เพียงแค่เดือนละ 20 บาทเท่านั้นครับ อย่าลืมไปกดปุ่มสมัครสมาชิกกันนะครับ ก่อนจบคลิปนี้ฝากกด Subscribe กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ขอบคุณครับ